แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เรือกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นสะพานเขายกขึ้นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง พวงหันยางมาบ่ทัน ขึ้นสูงมากเลยจ้ะเพื่อว่า เพื่อว่าเรือที่เขามีหางยาวๆนั่นจ้ะพี่น้องหางเรือ สิได้ขึ้น สิได้ผ่านมาได้ง่ายๆจ้ะ สูงมากจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน เขาให้เรือผ่านจ้ะ กำลังสิผ่านจ้ะแต่ว่า อ๋อเขาให้เรือลำนี้ผ่านไปก่อนจ้ะ นี่ก็ผ่านมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เรือไอ้สะพานก็กำลังสิลงจ้ะ ตอนนี้สะพานลงแล้วจ้ะ อันนี้ อันนี้เป็นรถไฟจ้ะ รถไฟเปิดคือกัน อันนั้นก็ อันทางนี้ก็เป็นสะพานสำหรับรถแล่น อันนี้ก็เป็นสะพานสำหรับรถไฟแล่น แต่ว่าเขาต้องเปิดให้เรือผ่านทุกขั้นตอนเลยจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็ อันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็เลยงงๆสับสนจ้ะ แต่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพิมพ์ผ่านมาเที่ยวจ้ะ ทางนี้ก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ๋อ
Make a contact on the electric.
อ๋อ เขาสิคอนแทค เอ้ย เขาสิต่อกันกับอัน ไฟเนาะจ้ะพิมพ์เกินบ่เป็น สำหรับ ให้รถไฟแล่นผ่านได้เมื่อกี้เขาเปิดให้เรือ ข้ามไปนี่จ้ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็น สำหรับรถแล่นจ้ะ อันนี้ก็เป็นสำหรับรถไฟจ้ะพี่น้องรถไฟแล่นแต่เขาก็เปิดได้โอ้ย พาพี่น้องมาเบิงเทคโนโลยีล้ำสมัยอีแท้จ้ะ เทคโนโลยีล้ำสมัยอีแท้จ้ะ เปิดสะพานได้ แต่ว่าบ้านเฮาพิมพ์บ่ฮู้เนาะจ้ะพิมพ์บ่เคย เห็นแล้วก็ บ่เคยได้ยินหรืออาจจะมีก็เป็นได้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็น ช่องเรือ สำหรับให้เรือแล่นผ่านนะจ๊ะเพราะว่า เรือเขาก็สิมีความสูงแล้วเขาก็ต้องเปิดสะพาน เทิงสะพานรถไฟเทิงสะพานรถแล่นจ้ะ ให้ เรือข้ามผ่านทางนี้เพื่อว่า สิได้เดินทางใช้เวลาประมาณ ครึ่งมื้อเนาะจ้ะไปทะเลใหญ่ถ้าเกิดอ้อมก็สิประมาณ สามสี่ มื้อจ้ะอันนี้เขาเฮ็ดช่องมา ถือว่า เป็น อีหยังที่ ตื่นเต้นคือกันจ้ะสำหรับคนสนใจเรื่องพวกนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็น ใส่คนเฮ็ดเอานะจ้ะล่องอันนี้ก็สิใช้เวลาหลายปีคือกันจ้ะฟังเสียงพ่อใหญ่เว้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า อันนี้ก็เป็นฮอยรถไฟเก่าจ้ะ แต่ทางทางพุ่นจ้ะคือรถไฟใหม่อันนี้เขาบ่ได้ใช้งานแล้วจ้ะพี่น้อง